ผืนละสามร้อยบาทผ้ากว้างสองเมตรยี่สิบเซนติเมตรรีวิวชุดที่ใส่เหรอ ได้ได้ได้ชุดที่ชุดที่เปรี้ยวใส่นี่เปรี้ยวใส่มานานแล้วนะเห็นไหมสีไม่ไปเลยนะคะมันอยู่ที่การบำรุงรักษาและการดูแลนะคะเปรี้ยวนะ ชุดนี้เหรอจะสิบปีแล้วมั้ง จริงๆนะคืออยู่ที่การดูแลบำรุงรักษาเวลาตากเปรี้ยวไม่ได้ตากแดดเลยนะต่อให้ผ้าดีแค่ไหนนะคะ ซื้อมาแพงแค่ไหนเทพแค่ไหนนะก็ถ้าดูแลไม่ดีก็จบอะค่ะนะเดี๋ยวมาดูลายที่เปรี้ยวใส่นะเป็นผ้าปาเต๊ะผ้าพันปาเต๊ะอินโดนะคะ ผ้าตัวนี้เย็บริมมาแล้วนุ่งพันได้เลยนะคะของเปรี้ยวจะเป็นสีดำนะตอนนี้สีดำก็มีแต่จะเป็นดำปลายเขียวแล้วก็มีสีเหลืองนะคะ สีเหลืองสีแดง แดงนะคะมีแดงดอกขาวนี่นะแล้วก็มีแดงเข้มนะคะมีสีส้ม มีสีเขียว แล้วก็มีเขียวไมโลนะคะอ่าสีมีประมาณนี้เลยผืนละสามร้อยบาทผ้ากว้างสองเมตรยี่สิบเซนติเมตรผ้านิ่มใส่สบายไม่ร้อนนะคะคุณสมบัติเลยนะ เนี่ยใส่เองนะใส่เองรีวิวเองทุกชุดนะคะผ้าที่ตัวไหนถ้าไปบอกว่าดีก็รับรองใช้ได้เลยนะคะโอเคขอบคุณมากค่ะ